สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันในบทที่ สอง จากหนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตน ตอนที่ สาม ของคุณปรวีทับซ้าย เราจะเน้นไปที่เอ่อมุมมองของหนังสือเล่มนี้นะครับ เกี่ยวกับการนำการรู้ตัวเนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติธรรมโดยตรงเลย
ค่ะ
คือไม่ใช่แค่การรู้ตัวในชีวิตประจำวันทั่วไป แต่เป็นการฝึกจิตเพื่อแบบว่าเข้าใจความจริงเรื่องความไร้ตนให้ชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก คือบทนี้เขาเชื่อมโยงให้เห็นเลยว่า การฝึกรู้ตัวที่เราอาจจะพอคุ้นๆกันอยู่แล้วเนี่ยเอ่อมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ แต่มันเป็นเหมือนประตูที่จะนำไปสู่สมาธิ แล้วก็ปัญญาในทางธรรมจริงๆ
อืม
หนังสือชี้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเอ่อเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ซึ่งก็คือแก่นสำคัญเลยนะคะของทางพ้นทุกข์ในพุทธศาสนา
โอเคครับ งั้นเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ว่ากลไกที่หนังสืออธิบายเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วไอการรู้ตัวในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะพาเราไปสู่ความเข้าใจเรื่องไร้ตนได้ยังไง เริ่มตรงความเชื่อมโยงก่อนไหมครับ ระหว่างรู้ตัวกับสมาธิที่พูดถึงเมื่อกี้
ได้ค่ะ คือหนังสือเน้นเลยนะคะว่าการรู้ตัวเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญมาก พอเราฝึกอยู่กับการรับรู้ในปัจจุบันแบบต่อเนื่อง เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก หรือรู้ว่าร่างกายกำลังเคลื่อนไหว
ครับ
มันไม่ใช่การไปจ้องบังคับจิตนะคะ แต่เป็นการแบบว่าเปิดรับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า จิตมันก็จะค่อยๆ ลดความฟุ้งซ่านลงไปเอง เออ แล้วก็สงบลง เกิดเป็นสมาธิแบบที่เป็นธรรมชาติขึ้นมาค่ะ
อ๋อ น่าสนใจตรงที่ว่ามันเกิดเองนะครับ ไม่ต้องไปพยายามทำสมาธิ แค่รู้เฉยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วปัญญาล่ะครับ มันเกิดจากสมาธิที่มาจากการรู้ตัวตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่หนังสือขยายความเลยนะคะ คือพอจิตมันเริ่มสงบ มีกำลังตั้งมั่นจากการรู้ตัวแล้วเนี่ย คุณภาพของการเห็นมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
อืม
เราจะเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์ต่างๆ ทั้งในกายในใจได้ชัดขึ้น แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หนังสืออธิบายว่าจุดนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเห็นความจริงสามอย่างที่เรียกว่าไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์
ใช่ค่ะ คือเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อันนี้คืออนิจจัง เราก็จะเห็นว่าการที่เราไปยึดถือสิ่งที่มันไม่เที่ยงเนี่ย มันนำมาซึ่งความเอ่อไม่สบายใจหรือทุกข์ อันนี้คือทุกขัง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลย คือเห็นว่าในกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีแก่นสารอะไรที่เป็นตัวเราหรือของเราจริง ๆ เลย อันนี้คืออนัตตา อันนี้ไม่ใช่การคิดเอานะคะ แต่เป็นการเห็นจากสภาวะจิตที่มันสงบตั้งมั่นแล้ว
เข้าใจมากขึ้นครับ คือรู้ตัวจิตสงบ เปิดทางให้เห็นความจริงสามอย่าง ไม่เที่ยง ทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ทีนี้ในทางปฏิบัติล่ะครับ หนังสือเขามีกรอบหรือเครื่องมืออะไรให้เราฝึกรู้ตัวแบบนี้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เครื่องมือหลักๆ ที่หนังสือพูดถึง แล้วก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเลย ก็คือสติปัฏฐานสี่ค่ะ
สติปัฏฐานสี่
ใช่ค่ะ หรือฐานที่ตั้งของการระลึกรู้สี่อย่าง เหมือนเป็นสนามฝึกให้เราได้ฝึกการรู้ตัวอย่างเป็นระบบเลยค่ะ มีสี่ฐานหลักๆ คือ กาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรมค่ะ
พอจะอธิบายสั้นๆ แต่ละฐานได้ไหมครับว่าเน้นรู้ตัวเรื่องอะไรบ้างจะได้เห็นภาพรวม
ได้เลยค่ะ อย่างแรกคือกาย หรือกายานุปัสสนา ก็คือการรู้สภาวะทางกาย เช่น รู้ลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติของมัน
ครับ
หรือรู้ทันอิริยาบถต่างๆ เดิน ยืน นั่งนอน หรืออาจจะรู้ส่วนประกอบต่างๆ ของร่างกายตามความเป็นจริง
อืมอืม
ต่อมาคือเวทนา หรือเวทนานุปัสสนา อันนี้คือการรู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ทั้งที่เกิดทางกายหรือทางใจนะคะสำคัญคือเห็นการเกิดดับของมัน ไม่เข้าไปยุ่ง ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส
แสดงว่าครอบคลุมทั้งกายทั้งความรู้สึกเลย แล้วส่วนของจิตใจโดยตรงล่ะครับ
นั่นคือฐานที่สามค่ะ จิต หรือจิตตานุปัสสนา คือรู้ทันสภาพจิตในขณะนั้นๆเลย เช่น รู้ว่าจิตกำลังมีราคะ เออ หรือไม่มีราคะ มีโทสะ หรือไม่มีโทสะ กำลังฟุ้งซ่าน หรือสงบ
แค่รู้
ใช่ค่ะ เป็นแค่การรู้ตามที่มันเป็น ไม่ใช่การไปตัดสินหรือพยายามจะไปเปลี่ยนมัน
ครับ
และสุดท้ายคือธรรม หรือธรรมานุปัสสนา อันนี้คือการรู้ทันสภาวะธรรม หรือพวกความคิด ความปรุงแต่งต่างๆ ที่มันปรากฏในใจ เช่น รู้ทันอารมณ์ที่เข้ามารบกวนจิตอย่างนิวรณ์ห้า มีความพอใจ ความไม่พอใจ ง่วง ฟุ้งซ่าน สงสัยอะไรแบบนี้ค่ะ หรือเห็นการทำงานขององค์ประกอบชีวิตที่เรียกว่าขันธ์ห้า ว่ามันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
สิ่งที่น่าสังเกตคือไม่ว่าจะรู้ฐานไหน หลักการสำคัญดูเหมือนจะเป็นการแค่รู้ใช่ไหมครับ รู้การเกิดดับโดยไม่เข้าไปยึดหรือผลักไสมัน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือหัวใจเลย หนังสือชี้ว่าเมื่อเราฝึกการรู้ตัวในฐานทั้งสี่นี้ไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ย เราจะเริ่มเห็นรูปแบบเดียวกันในทุกสิ่งเลยค่ะ คือความไม่เที่ยง ไม่คงที่ มีแต่การเกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไป
อ่าฮะ
ไม่มีข้อยกเว้นเลย ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึก สภาพจิต หรือความคิดปรุงแต่งต่างๆ
ซึ่งการเห็นซ้ำๆแบบนี้แหละ ที่หนังสือบอกว่ามันจะค่อยๆเข้าไปเอ่อสั่นคลอนความเชื่อเรื่องตัวตนที่เราคิดว่ามันมั่นคงถาวร
ใช่เลยค่ะ นี่คือแก่นของบทนี้เลย การเห็นความจริงว่าทุกองค์ประกอบที่เราเคยคิดว่าเป็นเรา หรือของเรา ไม่ว่าจะเป็นกาย เวทนาจิตหรือธรรมเนี่ย ล้วนแต่เป็นแค่กระบวนการทางธรรมชาติที่มันไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีเจ้าของหรือตัวตนที่เป็นแก่นแท้จริงๆ ซ้อนอยู่ข้างหลังเลย
อืม
การเข้าใจสภาวะอนัตตาหรือไร้ตนจากการเห็นจริงแบบนี้แหละค่ะ คือประตูสู่การคลายความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ หนังสือก็อธิบายนะคะว่ามันอาจจะขัดกับความรู้สึกหรือความเชื่อเดิมๆของเรามากๆเลย แต่ว่านี่คือปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติโดยตรงค่ะ
สรุปได้ว่าการเดินทางที่หนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตน บทที่สองนำเสนอก็คือการใช้การรู้ตัวผ่านเครื่องมืออย่างสติปัฏฐานสี่นี่แหละ เพื่อสังเกตความเป็นจริงของกายและใจ จนกระทั่งเกิดปัญญา เห็นชัดๆเลยว่าสิ่งที่เราเคยยึดว่าเป็นตัวตนเนี่ยแท้จริงมันก็แค่สภาวะที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ และประเด็นที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อ ซึ่งเอ่อน่าสนใจมากๆก็คือ ในเมื่อการฝึกฝนแบบนี้มันค่อยๆทำให้เราเห็นความว่างเปล่า จากการยึดถือตัวตนที่มันถูกปรุงแต่งขึ้นมานะคะ
ครับ
แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่เราจะได้พบ หรือสภาวะแบบไหนที่มันจะปรากฏขึ้นมาแทนที่ความยึดมั่นในความเป็นเราแบบเดิมๆนั้น นั่นคือคำถามที่การเดินทางของการรู้ตัวครั้งนี้ จะนำไปสู่คำตอบด้วยตัวเองค่ะ